ชีวิตคนเรานะครับ บางครั้งมันก็ไม่มีอะไรที่จะแน่นอนนะครับ ตอนเป็นหนุ่มๆหรือสมัยมีครอบครัวอายุประมาณสักยี่สิบกว่าๆนะครับ ขยันทำมาหากินนะครับ แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่า พอมาถึงบั้นปลายอายุประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบนะครับ จะไม่มีแม้กระทั่งบ้านจะอยู่นะครับ พูดแล้วมันก็ จุกเหมือนกันนะครับ จุกอยู่ตรงหน้าอกนะครับ มันก็ อยากจะเลยก็เลยอยากจะนำมาเล่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ เรื่องราวของ น้าคนหนึ่งนะครับ ซึ่งแกก็ อยู่ใน อำเภอหนึ่งนะครับ พอ เอ่อมีครอบครัวนะครับ ก็ย้ายมาอยู่แถวแถบชนบทแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง แกก็ มาอยู่กับเมียสองคนนะครับ แล้วก็ ซื้อที่ดินไว้แปลงหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่ดินที่อยู่บนเขานะครับ เนื้อที่ก็ประมาณสิบเก้าไร่นะครับ ซึ่งน้าคนเนี้ยน้าผู้ชายคนเนี้ยแกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ กลัวเมียนะครับ เมียสั่งหันซ้ายก็หันซ้ายนะครับ สั่งหันขวาก็หันขวานะครับ แต่แกเนี่ยมีนิสัยที่ดีอยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือที่น่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ก็คือว่าแกเนี่ยเป็นคนขยันขันแข็งนะครับ ทำงานน่ะจะเรียกได้ว่าตั้งแต่จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับ แต่มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่น้าแก ไปบอกเมียว่า วันนี้ขอหยุด สักวันได้ไหม ไปดูเหมือนจะไม่สบายถ้าจะไปไม่ไหว เมียแกบอกว่าไงรู้ไหมครับ อันนี้มีคนได้ยินแล้วก็ มาพูดกันนะครับ บอกว่าก็กินยาหายากินไปสิ แล้วก็ไปทำงานจะหยุดทำไม เนี่ย ใครได้ คือใครมาได้ยินก็รู้สึกแบบ เอ่อแย่เหมือนกันนะครับ ขนาดไม่สบายก็ยังต้องไปทำงานนะครับ ซึ่งก็ชีวิตแกก็วนๆเวียนๆมาแบบนี้นะครับ ก็คือทำงานตั้งแต่จันทร์ จนถึงวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง งานหลักๆของแกก็คือจะเป็นพวกรับจ้างรายวันนะครับ แกรับจ้างหมดเลยนะครับ ก็คือใครจ้างอะไรแกก็ไปหมดนะครับ ซึ่งแกเนี่ยมีลูกอยู่สองคนนะครับ ก็คือคนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ส่วนคนเล็กเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ ซึ่งแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะรักคนเล็กมากๆเลยนะครับ ก็คือ ตามใจทุกๆอย่างนะครับ ลูกอยากได้อะไร อ่าก็จะหามาให้นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนเหตุการณ์ปกติเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร น่าสนใจใช่ไหมครับ แต่ว่า มันก็มีอยู่ เหตุการณ์หนึ่งนะครับ ซึ่ง หลังจากเมียแกเสียไปนะครับ แล้วก็ เมียแกเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพวกเผด็จการนิดนึงนะครับ ก็คือ จะเป็นคนจะเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ว่าได้นะครับ ก็คือ ต้องการอะไรก็จะจัดการเลยโดยที่จะไม่ปรึกษา ผู้เป็นสามีเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เมียแกเนี่ย ก่อนตายนะครับ เมียแกก็สั่งเสียไว้นะครับว่าให้แบ่งทรัพย์สมบัติเนี่ยให้ลูกทั้งสองคนนะครับ ซึ่ง ผัวแกก็ ไม่ไม่มีปากมีเสียงไม่ได้ยกมือแย้งเลยนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ ซึ่งชาวบ้านหรือญาติพี่น้องของฝั่ง น้าผู้ชายแกนะครับ แกก็ มาพูดกันเยอะแยะเลยนะครับ บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ ยกมือไปแย้งไปว่าเราเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ยังต้องทำมาหากินเลี้ยงชีวิตอยู่ทำไม ยกให้ลูกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง แต่ว่าอันนั้นก็คืออก็เป็นส่วนที่คิดกันในใจนะครับ แต่ก็ไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็นนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งหลังจาก แบ่ง ทรัพย์สมบัติไปหมดแล้วนะครับ อตอนแรกๆนะครับ น้าผู้ชายน้าแกเนี่ยน้าแกก็ยังอาศัยอยู่กับลูกคนเล็กนะครับ แต่ก็ ด้วยที่ ตอนที่ยังสมัยแม่ยังอยู่นะครับ ก็ลูกก็มักจะมีอาการ ขึ้นเสียงกับพ่อหรือดุพ่ออยู่เป็นประจำนะครับ เนื่องจากณตอนนั้นนะครับ ตอนที่แม่ยังอยู่นะครับ แม่ก็จะคอยให้ท้ายลูกคนเล็กนี้ประจำเลยนะครับ ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเรื่องเคยชินเรื่องปกตินะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าออพอลูกคนนี้ไม่พอใจ น้าแกนะครับ ก็ จะไล่น้าแกเนี่ยออกจากบ้านเป็นประจำเลยนะครับ ซึ่งบางครั้งก็จะมาหลบอยู่ ตาม มุมของบ้านของเพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ บางครั้งชาวบ้านแถวนั้นเขารู้สึกสงสารนะครับ เขาก็จะแบ่งข้าวมาให้กินนะครับ ซึ่งอายุของน้าของ น้าณเวลานั้นนะครับ แกก็น่าจะอายุประมาณหกสิบกว่าๆแล้วนะครับ ก็ หลังก็หลังแกเนี่ยถ้าใครมองไกลๆก็จะจำได้ทุกครั้งนะครับ เวลาแกผ่านมานะครับ ก็คือหลังแกเนี่ยจะค่อมนะครับ เดินเนี่ยงกงกเงินเงินนะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เนี่ยมันก็วนๆเวียนๆอยู่เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยไปนะครับไล่ออกจากบ้านแล้วก็ เหมือนกับหายโกรธก็ไปตามกลับมานะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับลูกสาวคนโตนะครับอดรนทนไม่ไหวนะครับเห็น สภาพของพ่อแบบนี้นะครับก็เลย จะเอาพ่อไปอยู่ด้วยนะครับเอาไปดูแลนะครับ ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับ ลูกสาวคนโตนะครับก็เอาพ่อนะครับ ไปฝากญาติฝั่งแม่นะครับไว้นะครับซึ่งญาติคนนั้นก็ ก็คือเหมือนกับน้ำท่วมปากนะครับเป็นเหมือนกับญาติญาติกันนะครับการเอาน้าชายไปฝากไว้เนี่ย แกก็ เหมือนกับว่า ไม่รู้จะแย้งยังไงนะครับเนื่องจากมันน้ำท่วมปากเหมือนคนรู้จักกันนะครับแต่ก็ด้วยความเกรงใจนะครับก็เลยให้อยู่อาศัยด้วยนะครับส่วนลูกสาวก็ ไป เอ่อ ไปอยู่ต่างหากนะครับไปเช่าห้องอยู่ต่างหากนะครับไม่ได้เอาพ่อไปอยู่ด้วยนะครับ ก็ จนพ่อเนี่ยรู้สึก อึดอัดใจไม่สบายใจนะครับเหมือนกับว่าเหมือนกับเรานะครับเวลาเราเนี่ยไปอยู่บ้านใครนะครับไม่ใช่บ้านเรานะครับการที่เราจะทำอะไรเนี่ยมันก็รู้สึกอึดอึดอัดไปหมดนะครับสุดท้ายแกก็ขอ กลับมาอยู่บ้านกับลูกชายเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็ ลูกชายลืมเล่าไปนะครับลูกชายคนเล็กเนี่ยแกก็ มีลูกติดอยู่คนนึงครับซึ่งอายุอยู่ประมาณ สามสี่ ขวบเนี่ยแหละครับ ก็เหมือนกับ พอมาอยู่กับลูกคนเล็กเนี่ยก็ ต้องมีหน้าที่พาหลานเนี่ยไปส่งโรงเรียนนะครับ ไปรับไปส่งทุกๆอย่างนะครับก็คือแกรับผิดชอบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซักเสื้อผงเสื้อผ้านะครับให้ลูก ให้หลานนะครับให้ทั้งให้ลูกผู้ชายลูกแกด้วยนะครับลูกคนเล็กนะครับแล้วก็หลานนะครับแกรับผิดชอบหมดเลยนะครับ ซึ่ง พอ มันก็มีหลังจากนั้นไม่นานนะครับเหตุการณ์น่าเศร้าใจมันก็เกิดขึ้นอีกนะครับก็คือ อ่าลูกสาวแกนะครับก็ ตัดสินใจนะครับ ขายที่ดินที่แม่แบ่งให้นะครับ ซึ่งพ่อพอมาได้ยินคือหลังจากที่ลูกสาวเนี่ยตัดสินใจขายที่ดินแปลงนี้ไปนะครับก็ ไม่ได้ติดต่อพ่อมาเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็ยังมีติดต่อมาบ้างนะครับมาถามมาไถ่นะครับ มีส่งเงินมาให้ใช้บ้างนะครับแต่พอหลังจากขายที่ดินไปเนี่ยก็คือเงียบหายไปเลยนะครับไม่ได้บอกพ่อหรือญาติพี่น้องเลยนะครับ ซึ่ง พ่อเนี่ยมารู้จากปากของคนอื่นนะครับว่าลูกสาวของของแกเองเนี่ยขายที่ดินไปแล้วนะครับซึ่ง แกก็น้ำตาคอเบ้านะครับเหมือนกับคน รู้สึกจุกอกนะครับแต่ว่าพูดไม่ออกนะครับน้ำหนักเหมือนกับคนน้ำตาตกในนะครับ ซึ่ง ก็ฟังแล้วมันก็ ผมว่ามันเหมือนกับ เป็นพ่อที่ถูกทิ้งนะครับ ในบั้นปลายชีวิตนะครับ เหมือนกับ แกทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมาทั้งชีวิตนะครับ เอ่อ สร้างสวนปลูกต้นมงต้นไม้ในสวนมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ แต่กลับ ไม่ได้เก็บกินผลประโยชน์อะไรเลยนะครับ ก็คือตอนนี้บั้นปลายแกก็ ต้องรับจ้างเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอ่อ อาศัยสวนยางที่เป็นของแกเองเมื่อก่อนนะครับ ก็คือทำงานแล้วก็ ต้องแบ่งให้ลูกชายคนเล็กครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งฟังแล้วก็ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกี่ยวกับเวรกรรมอะไรนะครับ เนื่องจากว่าแกก็ ถ้าจะมองผิวเผินแกก็เป็นคนดีนะครับ ขยันขันแข็งรักลูกรักเมียนะครับ แต่ว่าทำไมชีวิตคนเรามันก็ แบบนี้นะครับ อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับ เหมือนจะดีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แต่ตอนจบก็ ดูแล้วไม่น่า ก็คือจบได้ไม่สวยนะครับ ซึ่ง ก็หวังว่า เอ่อ จะจะมีใครนะครับ หรือลูกคนไหนนะครับสำนึกหรือว่า เอ่อ มาคอยดูแลแกบ้างนะครับ ว่าเพราะว่าณเวลานี้นะครับ แกก็ ทำงานไม่ค่อยจะไหวนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่เอ่อ มีลูกนะครับ แล้วก็ มีทรัพย์สมบัตินะครับ ก็ จะแบ่งยังไงก็เหลือไว้ให้ตัวเองดูแลตัวเองบ้างนะครับ เพราะว่าบั้นปลายแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็จะทำงานไม่ไหวแล้วนะครับ รายได้ที่เคยได้มากเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงนะครับ อะไรที่เราเคยทำได้เนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าจะแบ่งก็ ก็เหลือไว้ให้ตัวเองบ้างนะครับ จะได้แบบไม่เป็นเหมือนกรณีของน้าคนนี้นะครับ ไม่งั้นก็เหมือนพ่อที่ถูกลืมที่ลูกเนี่ยพอได้สิ่งที่ต้องการหรือว่า เอ่อพ่อไม่มีอะไรให้แล้วก็ไม่เหลียวแลแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ผมก็มีคลิปใหม่ลง ประจำเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ตอนนี้ผู้ติดตามก็ ใกล้จะ เก้าพัน ซับสไครบ์ แล้วนะครับ ก็มีคอมเมนต์ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ผม จะเข้าไปอ่านแล้วก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ